ไข่เจียวมาแล้วค่ะไข่เจียวโอ้โหแหมไข่เจียวจริงๆค่ะคุณผู้ชมนี่อย่ามองเข้าใจผิดคิดว่าเป็นขนมครกนะคะแต่กำลังจะบอกว่าเขานำขนมครกญี่ปุ่นมาผสมกับไข่เจียวของไทยเรานี่แหละค่ะแล้วก็กลายเป็น khaikralok อย่างที่เห็นนี้นะคะติดตามเรื่องนี้กันดีกว่าแจ๋วพารวยค่ะ เจ้าของธุรกิจ khaikralok นะคะก็คือคุณสุชายบุญกล่อมจิตและเพื่อนสนิทคุณธนาพันธ์นาคดีค่ะที่พลิกตัวเองนะคะจากนักออกแบบตกแต่งภายในและทำบริษัททัวร์หันมาเอาดีเป็นพ่อค้าขาย khaikralok จนกลายเป็นเศรษฐีย่อยๆแล้วล่ะค่ะคุณสุชายเล่าถึงที่มาของอาหารไทยสไตล์โมเดิร์นดังกล่าวนะคะว่าเกิดขึ้นมาจากการประสบปัญหาทางเศรษฐกิจหลายปีก่อนจึงต้องหันมาทำอาชีพอื่นสร้างรายได้และมีเงินใช้จ่ายในทุกๆวันค่ะแล้วก็เห็นว่าการขายอาหารการกินเนี่ยนะคะน่าจะเป็นช่องทางที่ดีเพราะว่าไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นเช่นไรเราก็ต้องกินค่ะจนกระทั่งได้มีโอกาสเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นนะคะเห็นขนมครกญี่ปุ่นเนี่ยมีความน่าสนใจมากๆแต่มีคนทำขายกันอยู่เป็นจำนวนมากแล้วนะคะและที่สำคัญไม่ใช่อาหารไทยด้วยซึ่งไม่รู้ว่าคนไทยจะชื่นชอบแค่ไหนจึงเกิดความคิดว่าทำไมไม่นำข้าวไข่เจียวอาหารแบบไทยๆมาประยุกต์ใช้วิธีทำแบบขนมครกญี่ปุ่นคุณสุชัยและเพื่อนซีนะคะจึงเริ่มลงมือทำอาหารเมนูพิเศษดังกล่าวเริ่มจากการคิดไส้ขึ้นมาเองค่ะเพื่อใส่ในห่อไข่นะคะพร้อมกับข้าวแล้วก็ใช้ข้าวเนี่ยผัดปรุงรสจากนั้นก็เพิ่มรสชาติด้วยซอสพริกซอสมะเขือเทศและมายองเนสรองก้นด้วยกะหล่ำปีตั้งชื่อว่า khaikralok พร้อมเสิร์ฟนะคะความน่าสนใจนั้นนะคะก็อยู่ที่กล่องที่ออกแบบขึ้นมาเป็นพิเศษทำให้ดูทันสมัยค่ะวันนี้มีสามไส้เลือกนะคะคือไส้ปลาแซลมอนซีฟู้ดไส้กรอกชีสขายในราคาลูกละสี่สิบบาทเท่านั้นเองค่ะ ช่องทางการขายนะคะวันนี้มีอยู่หลายที่เหมือนกันนะคะก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามตลาดแหล่งท่องเที่ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดจตุจักรตลาดน้ำอัมพวานะคะตลาดน้ำอโยธยาตลาดน้ำสี่ภาคที่พัทยานะคะแล้วก็ตลาดเพลินวานที่หัวหินแล้วก็เขาก็เปิดขยายเป็นแฟรนไชส์ด้วยนะคะใครสนใจก็ลองดูนะคะอีกหนึ่งอาชีพน่าสนใจค่ะศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า เก้า สาม สอง สอง ห้านะคะศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า เก้า สาม สอง สอง ห้าและนี่คือไอเดียเจ้าวันนี้ค่ะ โอ้โห